ในเมื่อสเกลจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งมันไม่ได้ขอเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ลบศูนย์ไม่ตัวนะครับ Enter ครั้งหนึ่งอ่าสเกลก็จะมีระยะห่างใกล้เคียงนะครับ ในเมื่อมุมกันอยู่คนละด้านกันนะครับ Angle เราไปที่ช่องของ Angle นะครับ พิมพ์ เก้าสิบ มีหน้าต่างของ Hatch ขึ้นมานะครับ ก็คือ Color สีแดงนะครับ ใช้ Layer Wall นะครับ เป็นลาย Pattern ของ Hatch ก็คือ ANSI สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มุมสเกลที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะกำหนดค่าต่างๆนี้นะครับ เราก็จะใช้ค่าต่างๆนี้มาใช้นะครับ ก็คือ Pattern ที่ ANSI สามสิบเอ็ด Layer นะครับ ก็คือ Layer ของ Hatch แต่ว่าใช้สีแดงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวของ Angle ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สเกลก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับเพื่อนๆ เราก็ทำการปิดไปโดยปุ่มคอร์สที่อยู่ปุ่มกากบาทด้านมุมขวาบน คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วเราทำการไปที่ตัวเมนูไอคอน นะครับ แล้วเลือก layer ของ wall นะครับ และเลือกสีแดงนะครับ ซึ่งตอนนี้เลือกอยู่ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ อ่า เราคลิกไป ตอนนี้ก็จะอยู่ในสถานะของ Layer Wall และใช้สีแดงแล้วนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับให้เข้าคำสั่ง Hatch นะครับ พิมพ์ H Space Bar ครั้งหนึ่งนะครับ จะปรากฏหน้าต่างของ Hatch and Gradient ขึ้นมานะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนไปแท็บของ Hatch นะครับ และไปส่วนของ Type ก็คือ Predefine และส่วนของ Pattern นะครับก็คือ ANSI สามสิบเอ็ด เราเลือก ANSI สามสิบเอ็ด นะครับ Color นะครับ เราเลือกตาม Layer เลยครับ เราเลือกตามเขาก็คือสีแดงนะครับตัวของ Swatch ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงตามนะครับ Scale นะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปช่องของ Boundary นะครับ ก็จะมีแบบ Pick Point and แล้วก็เป็น Select Object นะครับ เราเลือกของ Select Object นะครับเพื่อนๆ คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายณมุมซ้ายด้านล่าง และคลิกซ้ายณมุมขวาด้านบน และคลิกขวาแล้วเลือก Enter นะครับ แล้วก็กลับคืนสู่หน้าต่างของ Hatch and Gradient ขึ้นมานะครับเพื่อนๆ ให้เรากดปุ่มโอเคครับ Hatch ก็จะกลายเป็นสีทึบนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามีวิธีแก้ไขกันนะครับ เมื่อในเมื่อนะครับตัว Hatch เนี่ยเราใช้ ขนาดของสเกลเดียวกัน และ pattern เดียวกัน สีเดียวกัน แล้วก็มุมเดียวกันแล้วมันไม่ได้เราก็จะต้องใช้หน้าต่าง property เป็นตัวช่วยนะครับเพื่อนๆ โดยกด Ctrl หนึ่งนะครับ และเลือก Hatch ตัวนี้นะครับ แล้วเรามาซูมใกล้ๆกันดูรูปทางด้านรูปตัวอย่างนะครับ ให้ใกล้เคียงกัน ให้พอมองเห็นอ่าตัวนี้นะครับ ในเมื่อสเกลจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งมันไม่ได้ขอเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ลบศูนย์ไม่ตัวนะครับ Enter ครั้งหนึ่งอ่าสเกลก็จะมีระยะห่างใกล้เคียงนะครับ ในเมื่อมุมกันอยู่คนละด้านกันนะครับ Angle เราไปที่ช่องของ Angle นะครับ พิมพ์ เก้าสิบ Enter ครั้งหนึ่งอ่าตัวของ Hatch ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เรามาซูม รู้สึกว่ารูปทางด้านขวามือนะครับ ให้ใหญ่พอๆกันนะครับ ช่องเนี่ย มันจะห่างไปเราเบิ้ลไปอีกช่องนะครับ เป็นจุดศูนย์สอง กด Enter ครับอ่า Hatch ก็จะมีความใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ทั้งสี แล้วก็ตัวของสีของ hatch รูปก็จะเหมือนกันแล้วนะครับ ซึ่งเหตุผลในการหานั้นผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราเน้นไปที่การทำรูปห้องน้ำให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาดูว่ามันจะต้องทำยังไงให้มันเท่ากันในการตั้งค่าทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ